สวัสดีครับวันนี้มาทำกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายโยเดศีลีลาเละหลวงผูทวดนะครับกับผมภูมิเทพนรารฐาลีกประจําตัวศูวนย์ศูนย์หน้าสวดครั้งที่93ประจําวันที่10กุมภาพันธ์2569นะครับเดี๋ยวเริ่ม,มเลยนะครับข้าพเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาเดีองค์พระคุณปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่เดลุงหลวงปู่ทิราช ตลอดทางครูบาอาจารย์ผู people, ้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายบนต่อไปโปรดจงนมเทวดาสมัญตาจักเวลาสุภตราคจันตุเทวตาสัตตมังมุนีราชัสสะสุนันตุสังมุกตังสเคกามีจารุปีคีรีศีขจัต

ဝစ္စတ္တကျေတေယကာသာနတိမေသာလနအညံပတ္တမေသာနနာဟောရန္တိနစัจဝတ္チェနာသိုတိမိယတုသဗ္ဗထာနတိမေသာလနအညံသမမေသာလနဟောရန္တိနစัจဝတ္チェနာသိုတိမိယတုသဗ္ဗထာသတိမေသာလနအညံသံဃုမေသာလနတေတိနစัจဝチェနာသိုတိမိယတုသဗ္ဗထာ မဟာကရုဏာကိုနာတောတိအတိကာကာသမာကရဏိကောနာတောဝတသပပနိနံပူရိတောဝပါရံသပပတောသမ္ပုတိမတမငေတေနသစ္ဝခြေနမောဒုသပုပတောမဟာကရုဏိကောနာတောဝိတောသပပနိနံပူရိတောဝပါရံသပပတောသမ္ပုတိမနောအေတေနသစ္ဝခြေနမောဒုသပုပတောဟာ การุณิโกนาโตสุขายนสภาพานินางปุริตวะปะระเนสภาปะโตสัมปพื่อทต่มันตมันตีนัสจักรวชีนะมโมตุสภูปิตตาวาุตมาสเมโซเออมีสุตังเอกังสัมมยังพะกกวาสักเกสุวิยันติกาภีรปัตุสัมมิงมหาเนมมาตาภิกุสังคีนะสัตติงบัจมาติภิกุสติสเปวะอรันเตหิตาสหิอโลกาตาตุยเตวตาเยปุเยนะสันนิปิตตาอุนติพักวันตังทัศนายะป็นผลสังขจจะตะโกยเตุนังสุตาวะสกายกานังเทวานัง Ly hu aya yang dapat sem tapi kita untukang sangat yang namanyabat dapat อะตะโกตะเรวะราเสยตะปินามะภะเรวะพระสิธรรมะจิตตังอะปามะสาริยะมะสายะังวังคังสัมเมชิยะเอวะมีวัสสุตโตวะเสสุติวิวิสุอัตตะริตาภะคะวะโตปุระตุภาตุราโสอะโกตะเตวะราภิภะวะบันตังอภิวาติตะวะอิฆัมมะตังอะตังสุอิฆัมมะตังอิตาโกเอวะตะวะภะคะวะโตสันนิเกอิมังกะตังอภะสิมหาสัมมโยภาวะนะสัมมิงเตวะกายะสัมมกะตะอาคัตมะอิมังธัมมะยังกะรังติเตวะปะราจิตะสังคันติ buwata ka tausan nike imang katanga pasiktaraa pikaak mata hanguk ciangana kucu kam maka kasukara dewa nitanika hidrowa indrian ni Tatik. อังคุตตปาติโมกขังตํภะคะวะโตสันนิกะเยกอิมางคาตะงะภาสีจะตะวะกีลังจะตะวะปะลีกังอินทะกีลังอุหัจฉะมะเมชะเตเจรัติสุทาวิมนาจักขุมตาสุตันตาสุสูนะกาติอังคุตตปาติโมกขังตํภะคะวะโตสันนิกะเยกอิมางคาตะงะภาสียะกิจิปุตังสาราณังคาตะเสนะติกัมมิสันติปยภูมิมหาอายะมนุสสังติยังเทวะกายังปะริพุริสันติติอังคุตปะคะวะภิกขุอะมัตติเสยปุเยนะภิกขวีทัสสะสุโลกะทาตุสุเทวะตาสันนิปะติเตโอนติตัสสะคาตะงะสุตะนะเยปุญญัง

Sirookaman <coughs> luka samami takgumatista siita ka padang pai tata semaita putu si wasali lalum ma ang sapi sambunuhuta Ta saat sutawi pe naman Nawiila pinyo pertasata kabani kapilawawi tato mati taasawag sasari rati. tiwa kaya apikenta tewe can tapi keote cata pamaklung sutawawa puta sasasanang di s Baubrahujuana aman ussan namamat tanang amat apikge samananggung nga sahatsang atasasaning.

ภุมมากับปิลาวัฒวายที่มันโต้ถิ่มมันโต้เนะมันโต้สัจจิโนมัตมนาปิกมุงปิคุณังสมิติวนังชสาสายมวตายัคานานตต่อมนิโหน่ที่มันโต้ถิ่มมันโต้เนะมันโต้สัจจิโนมัตมนาปิกมุงปิคุณังสมิติวนังชาตากีราติสาสายยคานานตต่อมนิโหน่ที่มันโต้ถิ่มมันโต้เนะมันโต้สัจจิโนมัตมนาปิกมุงปิคุณังสมิติวนัง

เวสามิตาปัจจสตาจกขานันาตอนนี้โหนที่มันโตที่มันโตนัมันโตเสดสีนมุตตมานาภิกขมุงภิกุนางสามิติมานังคุมพิรุราจเกอโกเยปุลัสานิเวสนาปิญโยนังสัตสังยคานังวัริรูปัสติคุมพิรุราจเกอโกโสภะคะสามิติมานังปุริมัญจะติสังราชาตตตะโตปัสสตาฤทธิขันตพานังอาทิตติมาราชเสดสีโสปตาปิตัสสะผะโอินันนมามาพผลายที่มันโตที่ถิ่มันโตนัมันโตเสดสีนมุตตมานาภิกขมุงภิกขุนางสามิติมานัง ทักเคีนันจะาทีสังราชาวิรุโหตปาสาสติกันตัมปานังอธิปติมาราชาสัสิโสตปิตัสสะปะวุอินทนะมามาปลาอที่มันโตอี่ิบมันโตนะ้มันโตสัสีนมตมานาภิกมุปิกุนังสมิติมานังปัจฉิมันจะาทีสังราชาวิรุปะโกปัสสสตินาคานังอธิปติมาราชาสัสิโสตปิตัสสะปะวุอินทนะมามาปลาอที่มันโตอี่ิบมันโตนะ้มันโตสัสีนมตมานาภิกมุปิกุนังสมิติมานัง ดทรันจาติสังฆราชวิโรตปาสาสียการั่งอัิปติมาราชาสัสิโสตปิตัสปวีณา้ามามาภลายที่มันโตอิทิมันโตนะมันโตอสิโนมตมานาเป็กมุนป็กังขมติมานังปุริมาติสังตตโทตขีเน่ับดกัโกวะชีไม่น่าไปรูกโกเวโรตรัสงจตรุเตมาราชาสมตาจตโรทิสาตันตลมณาตังสุวันกปิลวัตเวเตสังมายามิโนทาสาคูวัจนิกาสตามายาคุณิโตเวนิโตเวปุจวิปุ तिवसुतो जमातली किताजेनो जगन्तपो न रोराचाचेनो सापो आपो वेशतिको जेवा तिंबा रोसु या वचा साईते निरी रचानो कंतपा सारा चुकि मोतमना पिकमुं पिकु नंग समितिं वनं अधाकु न भसा नागावेशाला सातचका कमलसा तराकु पायका साया तिपि यामुना तथा रथा जागु नाका शतिनोई रवनो मानाकु सोपा कसमितिं वनं Yenaka rachisaha zaharante tibhati japa kiwisuta jaguwe ayasate wana wachapata jitra supana iti iti sa nama ngapayak yantata naka rachana masi supana toki ma makasibutu. Sana yawajayupawayantanaka supana sadana makangso putang hati nasa เวปจิติสุจิตติจะปะหาราโทนัมจีสาสัจันจปาลิปุตานังสเปวิโรจนามะกาสันนายิตาวิงพ้ลิงเสนากราวพัตมุปปะกมุงสามโยุตานิพัตเตวิภุนางสามิติวะนังอาโกจะเทวาปทวียะเทโชวายุตัสขามงวัลุนาวัลุนาเทวาสุวนมจยัสสะสะสามิตากรุณาไายิกาอากูเทวายะสสติโนตัสเตรษฐินาจักยะสสปินาต์อนนี้หน่วยทีมันโตยิ่ปมันโตอันนั้นโตสติโนมตตมานาภิกกมุงภิกุนางสามิติวะนัง เป็นตัวจะเทวาสดีจะสามารถจะทุเยมันตันตะสุวนิสาเทวาจันตะมะโกประกิตาจะสุปนิสาเทวาสุรังมะโกประกิตานะกะทานิโบรกจิตวะลากุมตะวะนะกะวะสุนังวะสาโบเสตุสกุภาคาโบริญตะโตสัตเตเตทะทกายะสะเปนะนะตะวันนีโนยที่มันโตถึงมันโตเนี่ยโตจะดีโนมะตมานะวิกรรมุมกิคุณังตะมีติงวะนะกะทาโซสาโบเทวาชาละมะกิสิการิวาที่จะกาจะโจจะอุมะปุปะนิภาสีโนวะลุนาสาธะมาจัตตะอานิจะกะสุรยะรุจิรากุวากุวัสวะนิสีโน ตัสศตีธาตากะยาสปินานะตัวันนิโน่ทติมันโตวิสิมัโตนั่นมันโตวิสัตยนโมตัมมานาพิกมุงิกุนาสัมปิติมะนังสมานามาสมานามนุสสามนุสสุตตามากิตาวสุวิกาคู่อาคูมโนตุสิกาตากูระโยเตวายยเจโลหิตวัสสีโทปะกะมาปะระกะอากุเทวายสัตยนโนตัสศตีธาตากะยาสปินานะตัวันนิโน พิติมันโตจิติตมันโตนั่นมันโตว่าสัตสีโลมุตตะมานาภิกกมุงภิกุนางสามิติวะนางสุกาการุมาอาลุลนาคุเวคันนาสาธาอทาตะกายาปัมุขะอาคุเทวไวจักนาสาธามตาตาคาจามิสกาจายสัจจิโนทานยังอังคบจุนโนโยติสาภิวัสสเดตเสเดตะตากายาสปินานะตวันิโนพิติมันโตจิติตมันโตนั่นมันโตวสัตสิโนมุตตะมานาภิกกมุงภิกุนางสามิติวะนาง เขมียตุสิตายามากตะกาจายาสติโนสัมปิทกาลามะเศรษฐาจิตินามาจัสรสมานิมานารตินโนอาโกตากูปรนิมิตาสัตติตาตาวยาสเปนานะตัวนิโนที่มันโต้ิ่นมันโต้หน้มันโต้สัจจิโนมตมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวะนัง Sa tete tiwanikaya sa finana tamani num namanwa jina akadungye jan jesa thi saasa bawut hachit saati makhilang okate namana soang takemo katarang nakang kantang wasita jidang suprama parama tojak petai tima to saasa nang kubaro thi soja so waka samiti manang saasa krama loka nang maapa mapi di tatikpa manauji tima to so. ต้าเศรษฐอิสราโกปบจิกวฏสวัตดิโนเตสัญญมตชะโตัวข้าหาดตโตปาริวาริโตัวเทศสัพเปวิคันเตศรีเตเวสัพรามเกวันเสนาปิกามิปัสสะกันสัมมันติยังเอตากันต่าตาพันพักตาพันตาตาราเกน้าพันตมัตถุสมถตาปาริวาริตา Na mo mo di iti tata masin o kanasinang ka pae sa iyi pani na talama ha jasa rang tataso o kutyutawa tei sangkotoa siang wasae tan jasa panga pinya jawa wa kita wana cakuma tatoo mani sa taas awake sa saneda tei mana ko เตจตาปัมมะกาโลนุตวาปุตัสสาสาสารังหวิตารคေยปคามุเน삼โดมาอินชยุงสเปวิชิตสังคามะพยทยัญญายาตีตายัสสติโนโมทันติสาปูเตอิสาวกาเตชเนสุตาติวุฒิลาเจยยะ ಪರ โคหนะโมเมพุทธเตชะสารตะนะนะยะทัมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารยะปรเมสุราสิทธิปมหาจินทาจตุโลกาคัมพีรคคาสะหุตตาปูตุงคังกาเจสัพพมัจเยปสิทธิวะนุเต เจยเจยธรณีธรณีอุททธินาทีนทีเจยเจยกาโคลลตัลลานิไสนีรายไสเซนะมีรราชปนรอาชีเจยเจยกัมพีระสุมพีนางเคนะนางธีวิสัจจปุตตคาลีเจยเจยทุนิมิตารุกีเจยเจยสิงขีสุจันทานมุขะชาเจยเจยมุรณมุขะสตราเจยเจยจัมปาทินากะโคละกันโทเจยเจยกัจจกุน na turung suka dapu jung siapa jakatipa ya ceyak ceyak duna mukaya ta cik ta busa susi, caya, caya. suka suka ciwi ceyak ceyak tarani tali sa ta su ceyak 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 tarin sa tin sa ta ceyak ceyak mangara dan ya pawakhi ceyak ceyak duna jakhi ya, ceyak ceyak dakasi suka pucat teh ceyak ceyak pamintak kana ceyak ceyak dah cah nih patawing sapang pang ceyak ada ta जय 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 महि सुरो हारो रे देवा जय जय ब्रह्मा सुरो पहुच जय जय नाकोरे नको रूपक पहुचन्ति मारा होई हिन्दोज अवे नतयो च कुवेरो वरु नो पिचाकी वायो जपाचु लोगु मारो तथा तथा को वथार समा देवा सिद्धिता पसा अथयो इसिनो सवका सभा जय रमो बन्धुते जय तमो तसंगोत सथापालो जय रंग इतिना जयते चीन जय जय ज्योति बन्धुते इतिना पुतते चीन उदित जय मङ्कालम् चयो विभुत सहसे मत वर्मचाबी मत वराजी यो को मुदिताजय तथा प्रमकना मे सिनो चयो विभुत सहसे मत वर्म सचपावी मत वराजी यो को मुदिम तथा इंदकना मे सिनो चयो विभुत सहसे मत वर्म सचपावी मत वराजी यो उपोजय मुदिम दे मुदिताजय तथा देवखना मे सिनो चयो विभुत सहसे मत वर्म सचपावी मत वराजी यो उपोजय मुदिम दे मुदिताजय तथा सुपर्णकना मे सिनो चयो विभुत सहसे मत वर्म सचपावी मत वराजी

ang मेंang sama yang pe yangरा में कोpi itu स ja apiयnyaता सति อุปาตาวาภิกเวนตังขตานังอนุปาตาวาตัณขตานังดิทาวาสัตุตรรมติตตาธรรมะนิยมตาสสะเปสังการตุปาติตังตถาคตุอภิสมุตติปสัยอภิสมัยติอภิสมุจจิตวะอภิสมัยตวะจิกาติเตเสติปัญญาปิติปัตตาปิติวิวรติวิสชติตานิกรุติสเปสังการตุปาติอุปาตาวาภิกเวนตังขตานังอนุปาตาวาตัณขตานังดิทาวาสัตุตรรมติตตาธรรมะนิยมตาสสะเปตังมานตาติตังตถาคตุอภิสมุจติปสิอภิสมติอภสัมมจิตตวาะอกิ ติเตศติปัญญาปิติปัตตาปิติวิวาดาติวิวาติตตานิการุติสัพเพตมานตตาติอิตมะโวจ่าพักวะอัตมะนาติวิโุพัวัตโตภาสิตังอภิลันตุนติหมดพัตเตกาตตะกาธาติตังนันวาคะเมยานาปติกังเกอนาคตังบุคุณไม่คุณคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วอะไรเลยไม่พึงประวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึงเนี่ยตาติทมไปนันตังอภิรันจ่าอนาคตังสิ่งเป็นนดีก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยทำมัมตตาตตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกปังตังวิธามนุปโรเยผู้เดินตรรมเกิดเพื่อเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างเก็มแจ้งแม่งเง่งเงันคอนเทของบุญพวกบุญอาการชิ้นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตับปังโกจัญญามันนั่งสวีความเพียนกิจเที่ยงธรรมนี้ก็จะรู้ความตายใม่รูนี้น้อินทสังขารันตินะมาเสนีนะมัจจุราชการปรับเปลี่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรตัมมาตันทิตังตังวิปัตเถกกะรัติยย่่อมมกกลาวเรรีีผู้พ เปีอยู่เช่นนั้นไม่เกียค้กลงวันนกลงคืนว่าผูเป็นอยู่ไม่เป็นรเดียวน่าชมบทสังเวทำบทสวดธรรมะสังเวข้าจเวกันะสเปสังการานิจาสังการคือการจิตใจรูปปรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เตียงเกิดเล็ดดับไปมีเร่หายไปสเปสังการตสังการคือการจิตใจรูปธระมนามธระมท่างหมดทั้งสิ้นมันเป็นตัวตนยากว่าเกิดลกจตายไปสปัมมาตาสิ่งทัางหลายตั้งบงงนเป็นสังการเละไม่สังการางหมดทั้งส้นไม่ ตัววังชีวิตต่งชีวงองแม้ยังเงนตัววังแม้ระดับความตายเป็นของยังยืนอาวัตสังมายาม่ไดตปังอันเราจะมันตายเป็นใจมาได้นาไมรณะไปเยาะสารังมีชีวิตต่งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่งเมีอันนี้ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมีเนี่ยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คุณเนี่ยสังเวทยังกายอยู่อาจจะยังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานแต่เป็นตวิญญาณุครั้นปราศจากวิญญาณจนตัวเก่อติ้งเสร็จแล้วอาทิเสรสติจะนอนทับปฐวีงซึ่งแผ่นดิน กลิ้เข <itch assessment> ้าดังอีว่าประดุจดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนี้รัตตังหาประโยชน์ไม่ได้อนิีจ้าวัตสังการาสังการทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาตาเทวะยตมินโนมีความเกิดขึ้นเล่นมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตตวานิรุจันติการเดินก็เล่มหลับไปเตจังอุปสมุสุโคกรรมเข้าไปสงบระงับสังการทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามันติเจ้าสัตตังหลายทั้งวงกันบางตาอยู่มาดิงสูจะมาดิสเดนทิได้แล้วและกำลังจะตายต่เถืว่ามาดิสามีเราก็จะตายนั่นเหมือนกันนักทีมีเอตตตาาาาาสังงนนยยยคคววมมมมรไใีี้่เเล Kut meta yang kinci yang kinci ku salang kamang sape kata hi kata ang nuan mo tan tu tan ang tu kuan tu yi te wa asa ming tan ni ati kata ati kaya kata tau tu tu kata ang tu tu kapa mun yang tu ma ta pi ta tu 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 kapa mun yang tu ya di kapa tu kata ang tu tu kapa mun yang tu sape aja di kapa tu kata ang ya kaya sape ta tu kata ang tu tu kapa mun yang tu sape aja yu ya ya tu kata ang tu tu kapa

ပတိဒနာကာဒာယာသောတသတိဝိဟာရဝသီနိတုပေခရိပိုတိကရိတယိဒိတတမနာနိနာပဝန္တပူဇိတာသောတံကာရုန်တေသဝိဟာရမန္တလီတိရာဇမန်ချာနဝကတိကောသရမိကာဒနာပတိဥပါစကာကာမတေသနိကမစ္စ이사ရစဖနပူတာစုတိတာပန္တတိစေရပုဇာယိပိဇာတသံဘာဝဆံစေတ္တာချာတာတဝိုပတိကာနိယနိကံသမဝရံပတိစ္စေသပေပတုပစကရုန်တုဆံဂလန္တု जीर ံသတံတမတရာဇပူပလာ anko do samapa vata <ess> yaja cha hitaya cha amera kanod satamo sape vi tamachari no uthin sababuno yama tamena paveti de pasana odo sape vi kani no buddha sasane samata rang baji cantu kalideo wa satu uthi pawaya satana samitinitu maitaning mata pita chara cha nichan kanod putaka evam tamena raja no vachana kanod sapatha wa tahu aja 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 ajame sama tannya sama sampaiwan <muchan> mu sempat di Siia tanangkanataangan kan kita cantung dapat

เบตับลลปตาปกานันยลังนตนจตเชนกมตมิสปสเบตบลตาปกนลังนตนเจตเชนกมตมิสปสเบตบลตาปกนลังนตนจตเชนกมตมิสปสเริ่มหนาแห่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์บทนี้ข้าพเจ้าขอร้อมเล่าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเดพระนางเจ้าเศรกิจพระมรีนราชพระมรรย ขออนุจงในบุญกุศลนี้จงเป็นสาพพรศิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวแก่พระราดปลอดภัยจากทุกโศกรโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชิบชอบทำกรรมว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อัญมณนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสากรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายาสเดยติตั้งฝ่ายใจเลลาและรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิทธธรรมที่จัดตั้งขึ้นแล้ววัตถุมงคลทั้งปวงของข้าพเจ้าณสถานที่แห่งนี้ให้เปลี่ยนมาด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพแลดิตานุภาพบัญศักดิ์์สิิทธอำนวศีลแแกกก่ผผููู้้ปปครรรอองละะบชาาททุเญ 啥都，啥都，啥都。